สวัสดีค่ะ
โอ้
อันนี้พากันมาเห็นยังไง พากันมาทำอะไรครับเนี่ย
ถ่ายคลิปเฉยๆ
มีคนล้างรถให้ด้วยอ่ะ
โอ้ยคู่นี้เขาหวานกันจังนะครับ
โอ้
อิจฉาจังเลยมีความรักอ่ะ <laughs> พี่เดี๋ยว ยกกระบะออกก่อนมันจะได้ล้างคัสซีสะอาดสะอาด
เอ็งมาล้างน้ำไหมนนท์
เออไม่ติดหรอวะ
ฮะ
บอกผมมาแล้วว่าพี่ลงตรงนั้นน่ะมันลื่นหญ้า
ติดบ่
มีแต่ดันเหรอมั้ง
ติดไหม
มันจะติดไหม
ฮะ
ไม่ติดลองดู ข้าวหลามตัดจะ
อย่าพึ่งพี่
ข้าวหลามตัดไม่ติดหรอก
เอาอันเนี้ยเอาตัวโยกเอาอ่ะเอาพี่บอย
ไอ้รุ่นมันเอารถมอเตอร์ไซค์ดึงมา
ต้องให้พี่แคทอ่ะไปขย่ำเพราะว่าเอ้ยไปขยมเพราะว่าพี่แคทตัวหนัก
โอ้โหนนท์ว่าพี่นนท์ไม่ดูตัวเองอ่ะ
น้ำหนักโคตรเยอะทุกวันเนี่ย
ไผ ว่าคอยเด้อ
อ้วนแห้งทุกมือนี่
โอ้เสียบอย
เอาขั้นอ้วนอ่ะขั้นเขาซีมากเฮ็ดจังไดเขาก็มากอ้วนคืออึ้งนี่เขาก็มากอยู่ดอก
ฮะ
อย่าเสียบอยก็มักใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ละ
อ้วน อ้วนคืออึ้งยังก็
อ้วนคืออึ้งเขาก็มากคือเก่าหั่นล่ะขั้นเขาซีมากค่ะ
เขาก็มักคือเก่าเหรอดิ
แม่น
เปิดฝากระโปรงให้
เปิดทำไมเดิม
ดูห้องเครื่องหน่อยวะ
เดิม
นี่
ห้องเครื่องเดิมอะไรก็เดิมหมด
ล้างรถไม่ต้องมาล้างไกลก็ได้หรอกน้อง
เอาล่างไก่มันมีคนล่างให้เนาะ
ล้างแถวนู้นก็ได้หรอกรถอ่ะ
เป็นขาบ่นี่
ฮะ
เป็นขาบ่
พี่ดูรถผมอ่ะยังไม่ได้เช็ดเลยนั่นนี่
มันคงเป็นคราบหรอก
น้ำนี่แหละผมล้างเมื่อวานผมล้างนี่แหละ
น้ำล้างเลย แต่ว่า ข้างล่างน้ำมันข้างล่างน้ำมันอย่างนะ
เนี่ยดูอ่ะ น้ำบาดาล
น้ำบาดาลนี่เป็นแท้
เนี่ยดูอ่ะไม่มีคราบเลยเนี่ยมีคราบอยู่แต่มันเช็ดออกครับ
ครับ
โคตรสะอาดอ่ะ
เฮ้ยเสียงรถใครวะ
อ๋อขึ้นมาขุดมัน รถมันขึ้นขนมัน ผมขับผ่านมาอยู่
อันเนี้ย3 เดือนล้างทีอ่ะ
ข้าวหลามตา3 เดือนล้างทีอันนี้ตั้งแต่ออกมานี่เพิ่งมีคนล้างให้ด้วยนี่
วันนี้เสียบอยอารมณ์ดีแปลกๆครับ อย่า
เหมือนเดิมทุกวันเลย
โอ้ดูผมไม่ล้างรถไม่ล้างเลยดูเหรอรถสาวนะล้างโอ้โห
รถพี่ก็ล้างทุกวันแหละนนท์
ไม่ทำไมไม่ล้างให้ผมบ้าง
ฮะ
ไม่ล้างให้ผมบ้าง
เอารถนนท์ก็ล้างเองสิ
ครับ
ผมโดนยางมาต่อยวันนั้นเต็มรถเลยว่ะ
อยู่ไหนวันที่ไปนั่นนะ
ไหนเอาลงมาล้างว่ารถนนท์น่ะ
โอ้ล้างเสร็จแล้วไม่ล้างหรอก
เอาแล้วเอามาทำไมนี่
ถ่ายคลิปหรอ มันเล่นนี่แหละ
เอามาเพื่อสิ่งนี้ ไม่เปลืองน้ำมันบ่
เปลือง
อีรถไหนมันจะกินลาบ
เอาน้ำเติมบ่
รถผู้ใดจะกินลาบกินก้อยตอนนี้ล่ะ
เติมน้ำมันเมื่อเช้า500หมดแล้ว
พี่หมดเหมือนกัน หมดเลย
โคตรกิน
เออมันได้น้อยวะ
โอ้ยลิตรละ30แล้วเนาะเคยจะได้เยอะบ่
31
31
เออเพลงโจร เพลงอะไรขนาดนี้
นะครับเรารับจ้างล้างรถนะครับคันนี้เอาเบียร์ลังหนึ่งนะครับ
ล้างให้มันสะอาดเด้อ
เปิดสาดในหัวเก่งน้ำบ่
บ่เอาแต่ข้างนอกก็พอหรอก
เอาก็ว่าล้างให้สะอาดก็เปิดสาดในหัวเก่งน้ำตัว
เอาล้างข้างนอกให้มันสะอาด
ใจเย็นๆดีครับ
เยอะ
ใจเย็นครับเจ๊ครับ
ออกไม่ได้นะอยู่ตรงนั้นแหละผมขับผ่านมาเมื่อกี้เอง
โอ้
ไง
เต็มเลยเต็มลำ
รถไอฮีโน่ป่ะ
ไม่เอ้ยใช่ไหมรถสีน้ำเงินน่ะ รถอะไรวะที่มันใส่หมวกด้วย
115เหรอ
น่าจะ115เลย
NPR เหรอ
คันสีน้ำเงิน รถอันนั้นไง ที่ ไหนวะ ที่พี่มิมพาไปซื้ออะเออเชื่อ
ใครพาไปซื้อ
ที่พี่มิมพาไปอะดิ
ไม่เป็นช่วงยาวดิ
ใช่ไหม คันที่พาไปมันช่วงยาวดิ
ช่วงยาว คันเนี้ยมันช่วงยาวเนี่ยคันเนี้ย ขนมันอยู่ เต็มกล่องเลย
ถ้า รถพี่มิมพาไปซื้อนั่นเขาใส่คอกไว้แต่ไปขนข้าว
จะบอยครับ
เดี๋ยวมูแรง
มาบ่เสียเที่ยวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมูแรงนี่ต้องเลี้ยงเบียร์เลยครับ
เนี่ยผมอาจจะมาเปิดคาเคตรงนี้แหละพี่
โอ้ เฮ้ย
หาเงินง่ายโพด
ล้างเฉพาะรถบริษัทตัวเองครับไม่ใช่หรอก็ผมจะมาล้างอยู่แต่ตรงนี้แหละครับต่อไป
เมื่อก่อนชวนมาไม่เคยมานะชวนมา
ไม่ขี้เกียจมา
ไป หรอกพี่ มัน
มันไม่มีคนเมื่อวานพวกน้องกับ
เอาเมื่อวานนี้เขาพาสาวมาเด้
เพื่อนมาเนาะน้อง
ไม่ใช่แล้ว
กับผู้สาวมาด้วยก็เลย เสร็จเร็วไง ถ้ามาคนเดียวไม่เสร็จแล้ว
เนาะเขาเอาสาวมาด้วยเนาะเขาก็มีกำลังใจล้างรถเองเนาะเขาก็เลยเอารถมาล้าง
ล้างเสียคือรถเนี่ย เอาหันเนี่ยคืออย่างดอก
โอ้โห ว่ารถข่อยเตี่ย
สกปรกคือจังจะฟ้องครับ
โอ้โห
เอาแล้วนะ ถ้ามาอยู่บริษัทดินด่วนรถต้องเงา นะครับ บอกเลยรถ
พูดมาดูรถตัวเอง
รถต้องเงาดูรถตัวเอง
โอ้ไปวิ่งงานมาครับไม่ได้ล้างครับ
พี่ ลากข้างหน้าเสร็จจ้างลากคันนี้ต่อ
เมาหนึ่งเมาหนึ่ง
โอ้ยเมาหนึ่งก็สิเมาเด้อบอกให้
เฮ้ยแม็กเป็นรอยว่ะ เหี้ยแล้ว โดนอะไรวะ
เอ้า น้ำแข็งซื้อมา2 ถุงเลยแต่
อย่างซื้อมากันบ่
บอสนี่ดิไอเราซื้อมา
แซ่บบ่น้ำอ่ะ
พอกินได้
ไอ้วันไม่ค่อยแซ่บว่ะ มันไม่ค่อยนัว
เดี๋ยวข้าวมาด้วยวะนนท์
ฮะ
ข้าว
ข้าวอยู่ไหน
หน้ารถ
อิ่มแล้ว ร้านดิฟฟี่ได้เด้อพี่
กินเด้อ
อิ่มอะไรพี่ยังไม่ได้กินเลย
พี่กินว่ะ
ไปเอามากินไปเอามานั่งกินนี่นี่
ร้านดิฟฟี่ด้วยครับเสี่ยบอย
โอ้ยอะไรไม่ได้ต้องไม่ได้แต่งดอกห้าผูดเลอะเลือน
มันหมักไทยแบบหลุดอ่ะ
ชอบทำหน้าตาแบบเชื่อหรือ
ชอบ
อันนี้มันตัวเตี้ยตัวนี้ ไฟมันมา
เออ
ทำไมไม่เอาตัวสูงมันแพงเหรอ
ไม่ ไม่ชอบ
ตัวสูงกับตัวเตี้ยไหนแพงกว่า
ที่ไม่เอาไม่นี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ
ตัวสูง สูงแพงแพงกว่า
คือ เงินดาวมันบ่หอดนะ
ไอ้บอยขนาดนี้เขายังดาวแค่20,000เอง ไม่ค่อยเอาเงินใส่มาดาวเดี๋ยวนี้
โอ้
งานกับบริเหตุ
ปืดดอกโปรโมทตะเวฟนี่ครับ
เอามาติล่ะเอาเงินมาติ
ใส่ เงินบ่อืดดอกโปรโมทตะเวฟเห็นถ้าโปรโมทเวฟ
สงสัยเสียบอยดาวรถให้ขับหรือเปล่า
เอาเงินมาติ
โอ้บ่มีดอก
นั่นเดี๋ยวเขาจะไปเพิ่มดาวดอก
อันนี้เท่าล้อหน้าเสียตินเลยเนาะ
เท่ากัน
แต่ล้อหลังเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นออฟเดียวกันเลยครับ 9.5 เท่ากันใช่ไหม
หืม
อันนี้ 10.5 บอก
ข้างหลังน่าจะ 10นะ
อันนี้ 225
ไม่ยะไอ้ล้อแม็กอะ กว้างอะ 9.5 ใช่ไหม
น่าจะ
9.5 4 วงเนี่ยถ้าของเสียตินมันจะ 9.5 แล้วก็ 10.5 ข้างหลังครับ
ข้างหลังมันจะออฟกว่าพี่ติดอ่ะ
ไม่ใส่แล้วแม็กนี่คนใส่เยอะ
อืม
ใส่โปรวันดีกว่า
อืม
แม็กตัวนี้สาวแคทก็ใส่แล้วแต่เราจะไม่ใส่ครับ ต้องอยากแตกต้องแตกต่าง
เอาป่วยนะ ป่วยนะ เอาป่วย
มีคนใส่ละ มีคนใส่แล้วนึง
ใส่บ่ได้แน่บ่ครับ
อ้าว
เฮ็ดปานบ่เคยอยู่ให้ผมใส่อะครับ
หืม
อย่า
คือคัก
เสียบอยร้ายกาจ
ร้ายอะไรเขาไม่ร้ายเหมือนเองหรอกเวลาเอาสาวมานี่ล้างขยันล้างแล้วพอแบบไม่เอาสาวมานี่เองไม่ล้างเลยอ่ะ
โอ้ หัวแล้ว
เอาจริง
ฝากระโปรงคาร์บอนต้องมาแล้วนี่
ไม่เอาเดิมเดิมเดิม เน้นเดิม
เงินใจงวดรถต้องมาแล้วเนี่ย มันใกล้ถึงสิ้นเดือน
แปลงเป็นตัวเก่าเลยเท่ดี
ไม่ เอาถ้าอยากได้ตัวเก่าจะซื้อตัวใหม่มาทำไม
เอา
เองก็บ้าเนาะ
ชอบเครื่องชอบภายในตัวใหม่
อี
ภายนอกชอบตัวเก่าแปลงเป็นตัวเก่าเลย
ไอทางนั้นกาน่าจะขึ้น
คนอื่นเขาแปลงเป็นแต่ตัวใหม่ขึ้นเราแปลงให้มันเก่าลง
ได้ไหมนะ อู้
ความคิดคนเรามันต้องแตกต่างนะครับถ้าใครจะแต่งรถมันต้องแต่งแบบนี้
11 เด้อ
นะ
11
อะไร11
ยินบ่ วันจันทร์หนา
ดูนัดกันอีกแล้วนี่
เฮ้ยไม่ต้องก็หนุ่มนอนเล่น
ไปไหนอีกแล้วนี่
ไปอะไรเยอะ เองนะ
นัดไปไหนก็ได้ตัว
เออ
ไปผมอยู่แต่บ้านกวดก็พอใจแล้ว โอ้ร้อนจะเป็นลมเลย
ให้ขับเล่นเมืองวันนี้
ไม่ เดี๋ยวผู้สาว น้อยใจ
นี่เนาะ เอาลงไปล้างอีกวะ
พอแล้วขี้เกียจ คือว่ายางมันตอยเต็ม
สาวไม่มานี่ขี้เกียจเนาะ
ดูของพี่เอกว่ะ อย่ามาต่อยเพียบอ่ะ
เขามีล้อมันยื่นเนาะ ของผมล้อหุบยังขนาดนี้ถ้าล้อยื่นจะขนาดไหน
หรือว่าจะไปล้างแบบพิตาดีว่า1,200
อันนั้นน่ะขึ้นได้ไหมน่ะ
ถอยรถน้องมะนาวมา ถอยรถน้องมะนาวมา
คิดเลยวะ
เอ๊ะมันขึ้นไม่ได้
ไม่มีสเตย์วะ
ว้า
นี
เอาสเตย์ยาวๆมากไอ้พวกนั่นอยู่ทึ่งๆลากเลยพืช
่
โอ้ไม่ลากหรอกลื่นนี่เอารถไปแคทลากนี่
เฮ้อ รถไม่แรง
รถดำลากจบเลยแหละนี่รถดำเนี่ยจะตายตรงนี้เลย
โอ้ยก็เอา
เนี่ยพี่รู้ขนาดรอยผมเมื่อวานเนี่ยเกือบไม่รอดน่ะลื่นตรงเนี้ย อ่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ว่าขึ้นไปด้วยว่ะ รถวิ่งไม่แรงด้วย
ห่อน สำหรับคลิปนี้นะคะก็
ใครมันเปิดพาคลิปวะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย